หนึ่งโลหนึ่งจุดเจ็ดแปดไซส์ใหญ่ห้าพูนะคะขอบคุณ หวานมันมากหวานมันมากอร่อย มาแล้วค่ะวันนี้นะคะแม่ก็ได้ทุเรียนมาสองไซส์เนาะแต่อันนี้ไม่ได้มินิมากนะคะเป็นไซส์แบบลูกละประมาณโลกว่าๆกับลูกนี้บิ๊กเบิ้มนะคะตัวนี้จะอยู่ที่น้ำหนัก สามจุดห้า เนาะแล้วก็สองลูกนี้ก็ สามจุดห้า เท่ากันนะคะน้ำหนักเท่ากันแต่เดี๋ยวดูมาดูว่าลูกใหญ่กับลูกเล็กสองลูกนะคะอันไหนจะได้เนื้อน้ำหนักเยอะกว่ากันนะคะเดี๋ยวขอปอกเป็นลูกเล็กก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> ซ้อมมือวันนี้ก็คือเป็นเนื้อเนื้อกำลังทานหมดเลยนะคะเลือกเนื้อมาแล้วเนาะเขาก็ที่ร้านเขาก็จะเจาะแบบ สามเหลี่ยมแบบเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมที่ได้เป็นไซส์แบบกลางๆมาค่ะโลกว่าลูกละโลกว่าวิธีปอกของน้ำน้ำก็จะเอาขั้วออกก่อนเอาก้านมันออกก่อนนะคะ ดูซีกเนาะแล้วก็ผ่าลงไปเลย มันแก่จัดแล้วค่ะเปลือกมันจะยวบหมดละ ค่ะ นี่นะคะนี่ ออกมาแล้ว อันนี้เลือกแบบว่าพูสวยพูชัดนะคะไม่แบบว่า ไม่ได้เลือกที่ อะไรอะ เขาเดี๋ยวน้ำกรีดให้มันเป็นเป็นพูๆแบบนี้ก่อนของลูก สามจุดห้า เนาะ เป็นพูไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมเซียนๆเขาก็จะแกะจะกรีดไม่ตรงพูถ้ามีคมนะคือมันจะง่ายมากให้ดูนะคะ นี่เลย ว้าวนี่คือพูแรกนะคะนี่ เนื้อแบบนี้เลยนะคะ ว้าว นี่เขาแกะจัดค่ะดูเขาจะแบบฉีกง่ายแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบแบบตรงนี้แบบน้ำน้ำชอบตรงนี้มากเลยนะ ค่ะ ต่อเลยนะคะไปกันแบบ เร็วๆเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวให้ คนตัดต่อเขา <laughs> ไปสปีดคลิปให้แล้วกันนะคะ นี่พูที่สอง ว้าวโห แล้วเนื้อคือกำลังดีเลยอะ กำลังนุ่มๆ นี่พูที่สอง อืม แล้วนี่ อันนี้จะพูเล็กสุดของลูกนี้ มา ดูซินี่อันนี้พูพูที่ห้าของลูกแรกนะคะ ลูกแรกอยู่เลยเนาะ โอ้ยเนื้อแบบ เนื้อหนึ่งลูกนะคะหนึ่งลูกอันนี้คือหนึ่งลูกนะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งลูก อันนี้ลูกที่สอง ก็แค่มาบอกเทคนิคนะว่าถ้าถ้าเราซื้อลูกเล็กเนี่ยในน้ำหนักเท่านี้จะได้เท่าไหร่ได้เนื้อเท่าไหร่นะคะเดี๋ยววันนี้มาดูกันแล้วก็น้ำเลือกนะคะก็คือห้าพูเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะพยายามเลือกลูกที่มัน น้ำหนักไม่ต่างกันเลยนะคะสองลูกมันได้เท่ากัน นี่นะคะ อืม อันนี้ สวยไม่สวยไม่เป็นไรนะ หนึ่งเม็ด ขอบคุณ หวานมันมากหวานมันมากอร่อย ตรงร่องบ้างไม่ตรงร่องบ้าง เราต้องกรีดไส้ออก ยังไม่หมดลูกละห้าพู เราก็เลือกไส้ห้าพูมาเลยนะจ๊ะ อันนี้ มันติดเนี่ย เล็กๆน้อยๆก็เอาหมดนะคะ มันจะเป็นร่องเข้มๆนะคะนี่นี่ ว้าว อุ้ย ฟินมาก ลูกนี้คือพูนี้สวยสุด อันนี้คือเรียบร้อยแล้วสำหรับลูกเล็กสองลูกนะคะได้เนื้อเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ลูกใหญ่ตัวนี้ลูกนี้แค่ สามจุดห้า โลนะคะลูกใหญ่จะได้เนื้อเยอะแค่ไหนนะคะน้ำก็เริ่มมาเป็นแบบห้าพูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครบ ห้าพูไป ไปค่ะลุย ขั้นแรกเหมือนเดิมเลย ลูกใหญ่ๆเนี่ยแกะยากใช่ เรียบร้อย มันสุกแล้วอ่ะคือเปลือกมันยวบมากเลยค่ะ เย้ นี่คือแค่สองพูนะ เป็นเป็นร่องนะคะแล้วก็ กรีดตามร่องเนาะมันก็จะง่ายนะคะ ไปแล้วค่ะนี่พูแรก ดูเนาะเปลือก ลูกใหญ่เปลือกมันก็จะแบบหาบางยากมากนะคะ โอเค อีก สามพู อืม สามพู อันนี้คืออันนี้คือสามพูนะคะ เหลืออีกเหลืออีกเท่านี้ ก็จะดูเหมือนเนื้อเม็ดใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่า ดูทรงแล้วนะ มันสูสีมากเลยเนาะ ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะได้เยอะได้น้อยกว่ากันมันไม่ได้เป็นทุเรียนจิ๋วอะเนาะ เป็นแค่ทุเรียนไซส์แบบไซส์โลกว่ากับไซส์สามโลครึ่งเลยอันนี้คือสามโลครึ่งเลยนะคะ สามจุดห้า อันนี้พูสุดท้ายแหละของ สามจุดห้า นะคะเดี๋ยวเราไป ดูน้ำหนักกันนะคะ อันนี้คือสองลูกอันนี้คือหนึ่งลูกหนึ่งลูก สามจุดห้า กับสองลูก สามจุดห้า อ่ะดูอันไหนมันคุ้มกว่ากันเนาะอันไหนมันแบบได้เยอะกว่ากันแต่เดี๋ยวเรามาเทียบกันที่น้ำหนัก เอาลูกใหญ่ก่อนเลยแล้วกันว่าลูกใหญ่เขาจะหนักเท่าไหร่นะคะ จานน้ำหนักเท่ากันนะคะจานที่บ้านไซส์เท่ากันอยู่แล้วเนาะ เท่าไหร่อะ หนึ่งโลหนึ่งจุดเจ็ดแปด ไซส์ใหญ่ห้าพูนะคะไซส์ใหญ่ห้าพูนะหนึ่งจุดเจ็ดแปดนะคะติดติด อันนี้เซตเป็นศูนย์แล้วเนาะหนูมองได้นะ อันนี้คือสองลูกที่มันไซส์ สามจุดห้า โลเหมือนกันแต่เป็นสองลูกนะคะ หนึ่งจุดแปดเจ็ด มากกว่ากันขีดหนึ่งเรื่องน้ำหนักคงเหลือไซส์เล็กถือว่าชนะนะคะน้ำหนักเขาได้เยอะกว่านะเอาดูนะคะดูเลยดูเนื้อด้านในอันนี้สำหรับไซส์ใหญ่ สำหรับไซส์ใหญ่นะคะ นี่อันนี้คือสำหรับ สามจุดห้า โลนะนี่คือ สามจุดห้า โลนะคะแล้วก็มาดูของไซส์ ไซส์ หนึ่งจุดห้า นี่ก็คือเนื้อเขา นี่เนาะเทียบกันเลยก็คือเนื้อเขาอย่างที่บอกค่ะ เนื้อของลูกเล็กอ่ะเขาก็จะไม่ได้หนากว่าลูกใหญ่เห็นไหมลูกใหญ่เราก็ถ้าแบบเน้นเต็มคำก็จะได้เนาะแต่เน้นน้ำหนักก็คือลูกเล็กยังไงลูกเล็กก็ยังชนะเรื่องน้ำหนักนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดเม็ดลีบเหมือนกันนะอืมนี่นะ รสชาติก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านเลยละกันบอกไม่ถูกนะคะโอเคนะวันนี้ก็รู้แล้วนะคะเอามาทำให้แล้วตามที่คอมเมนต์กันมาเยอะมากว่าอยากให้เทียบนะคะว่าลูกใหญ่แล้วก็ลูกเล็กในน้ำหนักที่เท่ากันอันไหนมันจะได้เนื้อเยอะกว่ากันสรุปแล้วก็คือลูกเล็กได้น้ำหนักมากกว่านะคะแกะออกมาแล้วได้เนื้อน้ำหนักมากกว่านะคะตามไปกินได้เลยนะคะช่วงนี้หน้าทุเรียนเนาะแล้วเดี๋ยวแม่ทำคลิปอีกอันนึงไอติมทุเรียนนะคะที่แบบไอติมก็ใส่บนเนื้อทุเรียนเนาะอันนั้นเดี๋ยวไปตามดูในช็อตแล้วกันนะคะวันนี้แม่ขอตัวไปกินทุเรียนแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ